มีใครจะทราบไหมครับว่าพายบุญเรืองก็มีคู่ปรับเช่นเดียวกันนะครับนอกจากก้านกล้วยนะครับที่จะเป็นคู่ปรับกับพายงวงแดงหรือพายพัตกรแล้วพายบุญเรืองก็ยังมีคู่ปรับเช่นเดียวกันครับก็ขอเกริ่นก่อนนะครับว่าตอนที่คัดเลือกช้างนะครับเราจะเห็นฉากที่พายบุญเรืองกับก้านกล้วยเนี่ยประชันความแข็งแกร่งกันและกันนะครับไม่มีใครยอมใครก็ต้องยอมรับว่าพายบุญเรืองก็เป็นช้างทรง ที่แข็งแกร่งเช่นเดียวกันและผลสุดท้ายเนี่ยพายบุญเรืองก็ได้เป็นช้างทรงให้กับพระเอกาทศรสนะครับ ซึ่งตัวหลักของมันเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นตัวลักษณะเด่นสักเท่าไหร่เนาะสำหรับพายบุญเรืองนะครับแต่ว่าพายบุญเรืองนั้นก็มีคู่ปรับเช่นเดียวกับก้านกล้วยที่มีคู่ปรับเป็นงวงแดง และช้างที่เป็นคู่ปรับกับพายบุญเรืองนั่นก็คือพายพัดเฉนียงนะครับเราจะเห็นฉากที่ช้างพายบุญเรืองนั้นชนกับช้างตัวหนึ่งนะครับช้างของหงสาตัวหนึ่งนะครับตามประวัติศาสตร์เนี่ย ก็คือพระเอกาทศรสนะครับได้ชนช้างกับมังจาชโลและช้างของมังจาชโลก็มีชื่อว่าพายพัดเฉนียงนะครับเราจะเห็นตอนที่พระเอกาทศรสนะครับได้ฟันไปที่ของ ร่างของมังจาชโลนะครับเราจะเห็นว่า มังจาชโลเนี่ยมันสิ้นชีพไปแล้วนะครับก่อนที่พายบุญเรืองเนี่ย จะโดนช้างตัวอื่นมาชนจนเสียหลักล้มไปเลยนะฮะและนี่ก็คือ พายพัดเฉนียงที่ชนกับพายบุญเรืองนั่นเอง นะครับ เอาละฮะเรื่องราวก็มีเพียงแค่นี้ก็รวบรวมมาได้แค่นี้นะครับหากชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ด้วยวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ